สวัสดีครับ ช่องทศอีสานอินดี้ครับ มื้อนี้ สิพามาหาผึ้งครับ มาดูกันครับ วันนี้จะหาผึ้ง อากาศก็ สลัวสลัว ฝนฟ้าก็เริ่มจะตกปรอยๆมานิดๆ ไม่รู้ว่าจะมีรังหรือเปล่าครับ ในป่าแถบนี้ครับ ทุ่งนาครับ แต่มีป่าอยู่ ประปรายครับ เนี่ยครับ ซาเล้งคู่ใจของทศอีสานอินดี้ครับ มาติดตามกันได้เลยครับ แถวนี้มีอยู่นะครับ แต่ มีคนมาเอาไปแล้วครับ เนี่ยครับ ไอ้คบเพลิงที่เขามารมควันเอาผึ้งนะครับ เนี่ยครับ ไม่เป็นไรครับ หาต่อครับ หาต่อ เจอแล้วนะครับ หนึ่งรังครับ อยู่บนต้น แต้ครับ บ้านผมก็เรียกต้นแต้ เจอแล้วครับ เจอแล้วหนึ่งรัง เนื่องจากอากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ มันก็เลยเห็นไม่ชัด เดี๋ยว เรามา ทำการตีผึ้งกันเลยนะครับ เนี่ยครับ เนี่ย ต้นแต้ครับ ต้นแต้ต้นนี้ครับ โชคดีมากครับ วันนี้เจอแล้วหนึ่งรัง เนี่ยนะครับ รัง เห็นไหมครับ รังก็ไม่ใหญ่หรอกครับ แต่ว่า น่าจะมีน้ำมีหัวน้ำนะครับเนี่ย รังก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่หรอกครับ มาครับ เดี๋ยวจะไปตัดแล้วครับ รังก็ไม่ใหญ่หรอกนะครับ แต่ นานๆจะ มีเวลาว่างมา หาผึ้งผมขอนะครับ รังนี้ เนี่ยครับ รังแรกของวันนี้ครับ น้ำหัว น้ำก็ไม่มีแล้วครับ มันเตรียมที่จะย้ายแล้วครับ เห็นไหมครับ เสียเที่ยวครับรังนี้เสียเที่ยว ไม่มีเขาว่าจะเหลือ หัวน้ำเลยครับ รังนี้ ก็คงต้องปล่อยไว้ อยู่บนยอดต้นนี้ต่อไปครับ เนี่ยครับเจอแล้วครับ รังที่สอง เดี๋ยวผมซูมให้ดู ไม่ค่อยชัดนะครับเนื่องจาก อากาศมันฝนเหมือนจะตกครับ เลี้ยงไว้ก่อนครับ รอมันโตเต็มที่ มีหัวน้ำค่อยมาเอานะครับ เนี่ยครับ เห็นแวบๆไม่แน่ใจเลยขึ้นมาดู เห็นแวบๆไม่แน่ใจเลยขึ้นมาดูครับ บนต้นสะเดาครับ สูงเสียดฟ้าครับ ดูครับมองลงไปใต้พื้นดิน เหนื่อยครับกว่าจะปีนถึงยอด รังที่สามครับ แต่มันยังเล็กอยู่ ซูมให้ดูครับ เห็นไหมครับจุดดำๆ ฟ้ามันสลัวครับมองไม่ค่อยชัดฝนตก ฝนมันเพิ่งตกเมื่อตอนเที่ยงครับ อากาศมันครึ้มๆ ครับ รังยังเล็กอยู่ครับเลี้ยงไว้ก่อนครับสองรังนี้ อยู่ไม่ไกลกันครับอยู่ใกล้ๆกัน
แล้วก็ไงพูด
พระเอกของช่องของข่อยเด้อครับนี่พระเอกของช่องทศอีสานอินดี้ครับ วันนี้ ได้มารังหนึ่งครับ รังแค่นี้ก็เอาครับพอได้แก้ขัดแก้อยากครับ ใช้เวลาใน ตอนบ่ายครับ ฝนก็จะตก เนี่ยครับดูครับ คลิปนี้ก็ขอ จบเพียงแค่นี้นะครับ โปรด กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องทศอีสานอินดี้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ <laughs> กดกระดิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับ